สนับสนุนข่าวโดยใช้ง่ายใช้ดีต้องเขียวขจีนาโน แคปซูลใหม่ล่าสุดจากแคนาดา สนใจโทร ศูนย์ แปด ห้า หก แปด เจ็ด หก หนึ่ง หก หนึ่ง
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกันอีกครั้งกับผมวรัตน์วานิชวัฒนากุลนะครับและนี่คือข่าวเกษตรต้นชั่วโมงครับวันนี้มีปัญหาใหญ่ที่ชาวสวนทุเรียนหลายคนพบก็คือปัญหาทุเรียนรากเน่าตอนนี้เนี่ยเขาแก้ปัญหากันได้แล้วนะฮะแก้ยังไงมาดูกันครับกรมพัฒนาที่ดินเนี่ยประสบความสำเร็จในการแก้ปัญหารากเน่าโคนเน่าและใบติดในต้นทุเรียนแล้วนะฮะหลังจากใช้สารเคมีแก้มาสองปีโอ้ทุเรียนนี่แทบไม่รอดเลยนะครับตอนนี้ก็เน้นการแก้ปัญหาแบบบูรณาการมีการใช้ไตรโคเดอร์มาซุปเปอร์พอดอสามเสริมความเข้มแข็งสภาพแวดล้อมปรับแก้ดินด้วยการปลูกถั่วพร้าปลูกหญ้าแฝกจนต้นทุเรียนเนี่ยให้ผลผลิตได้อย่างไม่น่าเชื่อนะครับท่านรองอธิบดีกรมพัฒนาที่ดินนะครับคุณกุลรัศมีอนันต์พงศ์สุขนะฮะบอกว่าการควบคุมโรครากเน่าโคนเน่าแล้วก็ใบติดของต้นทุเรียนในศูนย์พัฒนาไม้ผลตามพระราชดำริที่ท่าหลวงอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีเนี่ยตอนนี้เริ่มเห็นผลสำเร็จในระดับหนึ่งแล้วนะครับแผลที่โคนต้นแห้งและต้นทุเรียนสร้างเนื้อเยื่อใหม่เข้ามาห่อหุ้มบริเวณที่เสียหายทำให้ต้นทุเรียนตอนนี้สามารถฟื้นตัวได้ให้ผลผลิตในฤดูการผลิตปีนี้แล้วนะครับก็มีการใช้เชื้อไตรโคเดอร์มาสารเร่งซุปเปอร์พอดอสามแก้แบบผสมบูรณาการกันนะฮะฉีดและพ่นจนแผลแห้งสร้างเนื้อเยื่อใหม่ขึ้นมาทดแทนนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยก็เพิ่มความสมบูรณ์ให้กับต้นทุเรียนด้วยการผ่านการปรับปรุงดินให้ดีขึ้นด้วยนะครับการปรับปรุงดินก็คือจะใช้ปูนโดไลท์ปรับค่าความเป็นกรดด่างในดินนะฮะจากสภาพดินกรดอ่อนๆเนี่ยให้กลายเป็นดินปกติแล้วก็เสริมด้วยปุ๋ยชีวภาพใช้หญ้าแฝกปลูกรอบๆต้นทุเรียนเพื่อสร้างความชื้นในดินแล้วก็ยังป้องกันการชะล้างหน้าดินแล้วก็ยังมีการปลูกถั่วพร้าเพิ่มเติมเพื่อเพิ่มอินทรีย์วัตถุให้กับต้นทุเรียนด้วยนะครับเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วปีนี้เขาจะรอสรุปผลกันนะฮะแต่ก็เริ่มเห็นผลดีขึ้นจากต้นทุเรียนที่เรียกได้ว่าโทรมมากใบเหลืองใกล้ตายฟื้นตัวมามากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วให้ผลผลิตแล้วคุณภาพก็ดีขึ้นอย่างชัดเจนนะครับถ้าสมมุติว่าปีนี้ผลออกมาในทางที่ดีเนี่ยก็จะมีการเผยแพร่องค์ความรู้นี้ให้กับชาวสวนทุเรียนทั่วประเทศต่อไปเริ่มต้นที่จันทบุรีก็เพราะว่าทุเรียนเยอะที่สุดนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ดีสำหรับชาวสวนทุเรียนทุกคนครับสวัสดีครับ